เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
15 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะสั่งประกันสังคมเคลียร์ข้อสงสัยรับเงินบำนาญชราภาพยังมีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะมีความห่วงใยผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นข่าวในกรณีผู้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรับเงินซ้ำซ้อนกับเงินบำนาญหรือสวัสดิการอื่นใดจากหน่วยงานของรัฐในลักษณะเดียวกันนั้นเพื่อให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมคลายข้อกังวลดังกล่าวค่ะจึงได้สั่งการให้นายทศพลกฤษวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเร่งประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ให้แก่ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมยังสามารถรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้อีกด้วยค่ะโดยนายทศพลนะคะเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมได้สั่งการให้ผู้อำนวยการสำนักสิทธิประโยชน์ในฐานะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมชี้แจงถึงข้อสงสัยของผู้ประกันตนในกรณีนี้ค่ะว่าผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยเช่นกันค่ะนอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าทางกระทรวงแรงงานได้จัดงบประมาณ50ล้านบาทปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำผ่านสหกรณ์ออมทรัพย์ช่วยลูกจ้างนายจ้างสู้วิกฤตโควิด -19 ได้ไม่เกินแห่งละ10ล้านบาทในอัตราดอกเบี้ย1% ต่อปีค่ะระยะเวลาการส่งชำระคืนสูงสุดไม่เกิน1ปี6เดือนและผ่อนส่งเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเงินกู้เป็นงวดรายเดือนค่ะ ต่อกันที่กรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะจ่อเชิญสมาชิกผู้แปรยติแจ้งเหตุผลและก็เสนอคำขอแปรยติวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้เปิดคุณสมบัติที่มาของสสรค่ะ นายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมโฆษกคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยกล่าวถึงความคืบหน้าของคณะกรรมาธิการค่ะว่าวันนี้ที่ประชุมได้มีการลงมติพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในประเด็นที่รอการพิจารณาโดยในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ที่ประชุมได้เชิญสมาชิกผู้ขอแปรยติมาชี้แจงเหตุผลและเสนอคำขอแปรยติรวมทั้งสิ้น 109 คนค่ะประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ขออภัยค่ะสมาชิกวุฒิสภาหรือสว8คนและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส101คนค่ะทั้งนี้หากใครจะไม่แปรยติในวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ก็ได้ซึ่งสามารถขอสงวนคำแปรยติเพื่อไปนำเสนอในที่ประชุมรัฐสภาแทนค่ะ สำหรับคนที่จะมาเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรนะคะวันนี้ในที่ประชุมก็ได้มีความเห็นส่วนใหญ่มองว่าไม่ต้องเว้นวรรคทางการเมือง2ปีซึ่งมองว่าหากมีคุณสมบัติมีข้อจำกัดเยอะก็จะทำให้มีคนมาให้คัดเลือกจำนวนน้อยจึงอยากให้มีการเปิดกว้างให้ได้มากที่สุดค่ะ ปิดท้ายที่ปคบนะคะจ่อหมายจับกะละแมหากไม่มาให้ปากคำตามที่ได้กำหนดขณะยิ่งยงนักร้องลูกทุ่งชื่อดังประสานเตรียมเข้ารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ พันตำรวจเอกเนติวงศ์กุลาผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบเปิดเผยค่ะว่าหลังปคบได้ออกหมายเรียกนายยิ่งยงยอดบัวงามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังและบริษัทผู้ผลิตถั่งเช่ามารับทราบข้อกล่าวหาตามพรบอาหารมาตรา 40 และมาตรา 41 ห้ามมิให้ผู้ใดโฆษณาคุณประโยชน์คุณภาพหรือสรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวงให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควรและข้อหาโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากกรณีได้มีการโฆษณาขายผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าผ่านช่องเคเบิลทีวีนะคะให้เข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 โดยออกหมายเรียกไปเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ค่ะล่าสุดได้รับการประสานจากเจ้าตัวนะคะว่าจะเดินทางเข้ามาพบในวันดังกล่าวซึ่งประเด็นที่จะสอบปากคำก็คือเรื่องของการโฆษณาถั่งเช่าเป็นหลักค่ะนอกจากนี้ตำรวจจะยังดำเนินคดีกับบริษัทที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์รวมถึงบริษัทที่โฆษณาด้วยส่วนเจ้าของเคเบิลที่เปิดช่องทางให้โฆษณาขายสินค้านั้นได้รับรายงานว่าถูกกสทช.เรียกไปตักเตือนแล้วก็ปรับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วขณะที่ความคืบหน้าการออกหมายเรียกครั้งที่ 2 ให้นางสาวพัชรศรีเบญจมาศหรือกะละแมพิธีกรชื่อดังเข้ามารับทราบข้อกล่าวหากรณีโฆษณาอวดอ้างคุณสมบัติอาหารเสริมผ่านโซเชียลในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นั้นเบื้องต้นค่ะพิธีกรชื่อดังยังไม่ได้มีการตอบรับมาแต่หากในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ไม่มาตามนัดหรือว่าไม่มีเหตุอันสมควรในการเลื่อนนัดก็จะดำเนินการออกหมายจับทันทีค่ะ จบการเสนอข่าว 15:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.